มาจ้ากินก๋วยเตี๋ยวคือเก่า ก๋วยเตี๋ยวร้านเจ๊พรวิภาพาเพลิน นี่ เส้นเล็ก เล็กน้ำตก
มาม่าเขาซอยเนี่ย
เล็กน้ำตกพี่น้องเดี๋ยวปรุงก่อน ขอปรุงก่อนนะโอ้ย
นี่มาม่าเด้อ โอ้
มามา นี่กินพริกก่อนนะ
ยังยังเสียเลี้ยงอยู่
น้ำตาล
ล่าม ล่ามอีกแล้ว
น้ำส้ม น้ำปลา เมื่อเราเนี่ยใส่
กะปิ กะปิใช่
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมัด เจ็บคอ นี่ เส้นยั่วๆพร้อมผักด้วยดูผักสิ นี่มะละ กับโหระพา อู้นำคนให้พี่น้องเบิ่ง เสียเบิ่ง สีสัน ควรห่วยห่วย
อันนี้ใส่
โอ้ย
แตกแล้วนะ
กูเว้าโทรศัพท์อยู่หมู่บ้านนะเว้ย
อืม
บักกี้ไปไสบักกี้
เมื่อกี้บ่อยมาก
มันไปไส
มันไปหาเมียมัน
เมียเป็นไผ
อีบัน รถไปงาม
เอ้า
นี่
มันอยู่ไสอีนี่
อยู่ โรงงานแถวระยอง
ให้บ่ให้สิบบาทน่ะ
อืม
โอ้ย
อุ้ย
นี่พริก อ้าวพริกอยู่ไหน
มันคือตั้งได้
มันสิหนาวมันสิอันฝนตกเย็น มันเป็น
คือสามหาว ตกปุก
เอาโยเอาพริกไหมแม่นายโย